สวัสดีค่ะ <laughs> คุณย่ามาแอบอยู่ คุณย่ามาแอบอยู่ไอ้ใต้ต้นไอ้เนี่ยค่ะ แอปเปิล ร้อนมากๆเลย อยู่ไม่ไหวเลยค่ะไอ้เนี่ย อยู่ไม่ไหวเลยในห้องกระจกค่ะ ร้อนมากเลยวันนี้ 28 องศา ใจจะขาด ไม่ว่ามันร้อนเพราะอากาศหรือมันร้อนเพราะคุณย่า ไม่รู้ว่าร้อนเพราะร่างกายคุณย่าหรือว่ามันร้อนเพราะอากาศ คุณย่า ใจจะขาดค่ะ เลยหนีมาปูเสื่อนั่งอยู่ที่ไอเนี่ย ใต้ต้น แอปเปิลค่ะ พอจะมีลมหน่อย โอ้ตาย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  ร้อนร้อนพอๆกับเมืองไทยเลย อากาศร้อนขึ้นทุกวันค่ะ ตัดกิ่งไอ้นี่ไปด้วย ตัดกิ่งแอปเปิลไปด้วยค่ะ โอ้ย ร้อนแบบเอาเรื่องเลยอะ่ะ ย่าก็นั่งเก็บไอ้นี่นะคะ เก็บคุณย่าไปเก็บไอ้บลูเบอร์รี่มาเมื่อวานเนี่ยค่ะ <laughs> ไปเก็บบลูเบอร์รี่ป่ามานะคะ ก็ มานั่งเก็บขยะค่ะ นั่งเก็บขยะออก เก็บใบ เก็บเศษใบ เก็บอะไรออกค่ะ โอ้ยตายตายตาย ทำไมมันร้อนอย่างนี้ สงสัยจะเป็นที่ร่างกายเราด้วยค่ะ มันร้อนกว่าบ้านกว่าเมืองเขา คนอื่นเขาก็ร้อนเหมือนกัน แต่ว่าคุณย่าจะร้อนเป็นพิเศษไง ร้อนกว่าเขา โลกเหมือนโลกจะระเบิดเลยค่ะ หายใจรวยรินเลย หายใจนี่รวยรินเลยนะเนี่ย ตาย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  แย่นะคะ นี่เขาถึงค่ะ คุณย่าถึงได้พูดว่ายังไม่ตายเลยตกนรกกันแล้ว ธรรมชาติ ธรรมชาติกำลังลงโทษค่ะ <laughs> ธรรมชาติกำลังลงโทษพวกเราค่ะ ทำยังไงกันดี จะอยู่ไหนกันดี สร้างวิบากกรรมไว้เยอะเนี่ย ธรรมชาติลงโทษ ถ้าอยู่บ้านเราก็ปั่นน้ำย่านางกินนะคะ ปั่นน้ำย่านาง ใส่กับพวกสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะ ช่วยได้เยอะ แต่ที่นี่ไม่มีเนาะ ไม่มีก็ บางทีคุณย่าก็ปั่นพวกไอ้หญ้าเอ็นยึดพวกอะไรเงี้ยค่ะ กินแทนน้ำย่านาง มันเป็นยาเย็นเหมือนกัน ก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ ถ้าร้อนมากๆ โอ้ยตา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 ย สู้ๆกันไปนะคะ วิบากกรรมตามได้ทุกขณะนะคะ วิบากใครวิบากมันเนาะ แล้วแต่ ก็ สู้ๆกันไปค่ะ พรุ่งนี้คุณย่าก็ได้งานอีกวันหนึ่งคุณย่าต้องไปทำงานเริ่มไปทำงานแล้วพรุ่งนี้ได้วันหนึ่งแล้วก็อาทิตย์หน้าก็ได้วันอังคารจนถึงวันศุกร์ งานก็ จะค่อยๆเริ่มมีมาแล้วค่ะเพราะว่าเด็กบางคนก็จะเริ่มกลับมาโรงเรียนอีกแล้วอะไรเงี้ย งานก็จะมีแล้วค่ะ ก็ต้อง สู้ต่อ ต้องไปทำงานต่อเพราะว่า อยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำค่ะคุณปู่เขาก็ทำงานตลอดเลย สู้ต่อจนกว่าจะได้กลับเมืองไทย เฮ้ย ค่ะ วิกฤตอะไรต่างๆนานาและหลายอย่าง ไม่ว่าวิกฤตเศรษฐกิจไม่ว่าจะวิกฤตอะไรอะสงครามนะคะ ก็ต้องช่วยเหลือก็ต้องสู้กันไปนะคะมันทำอะไรไม่ได้ค่ะมันต้องสู้กันไป ทำยังไงได้ อดทนสู้กันไปต้อง ประหยัดเอาอะต้องสุดๆอะ เราไปแก้ไขอะไรไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่ามันไกลเกินกว่าที่จะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตาม วิบาก ของโลกวิบากของ ชาวโลกอะไรประมาณนี้ค่ะ มันถึงเวลาแล้วมันถึงเขาเรียกว่ายุคอะไรอะ ยุคกาลียุคอะ ตอนนี้เข้าสู่กาลียุคแล้ว ทุกอย่างก็จะ มีแต่ปัญหาทุกอย่างก็จะ ไม่ว่าจะเป็นมหาตภัยวิบัติภัย ค่าครองชีพ ภัยธรรมชาติ สงคราม การแย่งชิงอะไรต่างๆนานาก็จะเกิดขึ้นนะคะ เราก็ต้อง ทำยังไงได้ก็ต้องเตรียมตัวอย่างเดียว เตรียมตัวอย่างเดียวอะค่ะ ทำอะไรไม่ได้หรอก เอาชีวิตให้ รอดก่อนชีวิตตัวเราเองเนี่ยให้รอดก่อน เอาอยู่ให้ได้ให้รอด อยู่ได้แบบไม่ทรมาน อย่าไปดิ้นรนอะไรให้มันมากมายให้มัน อย่าไปสร้างหนี้สร้างสินอย่าไปอะไรให้มัน เยอะแยะมากมายกับชีวิตเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเราก็ต้องเตรียมตัว หยุดอะไรได้ให้หยุด อยากอะไรได้อยากอะไรก็ให้หยุด อยากโน่นอยากนี่ก็ต้องให้หยุด จะไปอยากมาก สู้ๆกันไปนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณย่าก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองตลอดทุกวัน ไหนจะปัญหา ต่างๆนานาทุกคนน่ะ ทุกคนมีวิบากกรรมไม่เหมือนกัน ต่างคนต่างปัญหากันไปคนละแบบคนละอย่างอะไรเงี้ย จะมาจะไปเปรียบเทียบคนนั้นมันไม่ดีกว่าเราทำไมคนเราทำไมถึงแย่อะไรเงี้ยเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกค่ะเพราะวิบากกรรมคนเราไม่เหมือนกัน พระพุทธเจ้าท่านถึงได้บอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราก็ช่าง ทางที่ดีที่สุดก็คือตั้งสติแล้วก็อยู่กับมันแก้ไข ด้วยสติ ทำให้ดีที่สุด ต้องทำให้ดีที่สุดอะค่ะ ไม่ใช่ว่าอะไรเกิดมาก็จะไปแก้ไขในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้องมันก็ยิ่งแต่จะไปกันใหญ่ ถ้าเกิดเรามีสติเราแก้ไขว่าอันนี้มันอย่างนี้นะมันไม่ดีถ้าเกิดเราทำไปอย่างนี้มันจะเกิดผลเสียอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ต้องพยายามตรึกตรองอะค่ะก็พยายามคุณย่าก็เอาตรงคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้ตรงนี้ ใช้ธรรมะเข้าสู้กับชีวิตทุกวันเนี้ย ในความเป็นอยู่ทุกวันเนี้ย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่คือทุกอย่างคือธรรมะแก้ไขได้ทั้งหมด ธรรมะช่วยให้เรื่องร้ายๆกลายเป็นเรื่องที่ ร้ายมากๆกลายเป็นเรื่องที่ ก็ซอฟต์ๆลงมาหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ใช้ได้จริงๆ ต้องมี คุณธรรมต้องมีจริยธรรมต้องมี ธรรมะในจิตใจอะค่ะมันถึงจะช่วยได้เนาะ บางคนเนี่ยโอ้ยตายแย่ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเนี่ย ก็หาน้อยแล้วค่ะทุกวันนี้ก็หวังแต่จะกอบโกยอะไรกัน อะไรที่ไม่ใช่ของตัวเองก็อยากจะได้ มาเป็นของตัวเองก็ไม่ว่าจะเป็นการทำผิดหรือการทำ ถูก แม้แต่กระทั่ง ต้องทำผิดก็ยังบางทีก็ยังต้องทำเพื่อที่ว่าจะได้สนอง กิเลสตัณหาของตัวเองนะคะ อย่างนั้นน่ะก็ ชีวิตก็แย่ค่ะ ชีวิตก็แย่ ถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกเนี่ยเรายิ่งไป หลงผิดตามกิเลสตัณหาของเราอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งจะแย่ลงไปเรื่อยๆค่ะ ทางที่ถูกที่ต้องก็คือ ต้องมีสติอะค่ะต้องมีสติ แต่มันจะเป็นไปได้ทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าฐานจิตของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันวิบากกรรมของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ อย่างนี้ก็ต้องเข้าใจบางที เอ้ยทำไมถึงคิดไม่ได้วะทำไมเราถึงคิดได้อย่างนี้อะไร มันจะไปเปรียบเทียบกันก็ไม่ได้นะคะมันก็ต้องปลงอ่ะบางคนคิดได้บางคนไปบอกยังไงอันนี้มันไม่ดีนะหรืออะไรอย่างเงี้ย บอกยังไงเขาก็ไม่เอากับเราหรอกเพราะว่าเขาฐานจิตเขามีแค่นั้นเขาได้แค่นั้น ยัง อยากจะให้คนอื่นมาทำให้มันได้ดั่งใจเรามันไม่ได้ค่ะเพราะว่า มันบางทีอะไรปิดบังหูบังตาเขาไม่ให้เขาได้ถึงเวลามันยังไม่ถึงเวลาของเขามันไม่ได้อะค่ะ ทำได้ดีที่สุดก็คือ แนะนำไปแล้วถ้าเกิดว่าอะไรมันดีหรือไม่ดีหรืออะไรยังไงก็เขาจะรับหรือไม่รับก็แล้วแต่เขาคือแนะนำไปแล้วในสิ่งที่ดีแล้วอ่ะเราคิดว่าเราแนะนำในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วถ้าเกิดมันไม่ได้อย่างที่ใจเราคิดเราก็ต้องปลง เราก็ต้องปลงเมื่อก่อนนี่คุณย่าถ้าเกิดไม่ได้ดังใจนี่ หุนหันพลันแล่น ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงจะอะไรเงี้ย คือมันทำให้เราแบบว่า เครียดไปอีกว่าเราบอกในสิ่งที่ดีเราทำในสิ่งที่ถูกแล้วทำไมมันถึงได้ตอบแทนมากลับมันมาไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้คุณย่าไม่เอาแล้วค่ะปลงแล้วค่ะ อะไรพูดไปในสิ่งที่ดีที่เราคิดว่ามันดีแนะนำไปในสิ่งที่ดีถ้าเกิดว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อคุณย่าก็คือปลงค่ะก็คือชีวิตเป็นของใครของมัน เราทำตัวเองให้ดีที่สุดก็เป็นพอนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ต้องทำใจค่ะต้องปลง สถานการณ์แบบนี้ต้องปลงแล้ว ไม่ปลงไม่ได้ค่ะไม่ปลงก็คือ มันจะรกอยู่ในหัวสมองเราดีไม่ดีเราก็จะเครียดเราก็จะป่วยเราก็จะอะไรไป เพราะฉะนั้นก็ อะไรจะเกิดก็ช่างค่ะ จะดีจะร้ายอะไรจะเกิดก็เกิดมา เพราะว่าเราบางทีเราไปแก้ไขเราจะไปปรับปรุงจะไปลิขิตอะไรชีวิตตัวเองมันไม่ได้หรอกค่ะ บางทีมันมีเรื่องที่จะต้องให้เราเป็นไปในทางนั้นทางนี้อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับ วิบากของใครวิบากของมันนะคะ คุณย่าก็ เอามาฝากแค่นี้เนาะ ก็ช่วยกันแนะนำกันไปอะไรเงี้ย มีปัญหาอะไรก็แนะนำกันไป คนเราอ่ะสุดท้ายแล้วก็ ตายทุกคนเป็นผงธุลีทุกคนค่ะใช้เวรใช้กรรมชาตินี้ไม่หมดเราก็ต้องตามไปต่อใช้เวรใช้กรรมชาติหน้านะคะ เกิดชาติหน้าฉันใดก็ขอให้วิบากกรรมให้มันลดถอยให้มัน ถดถอยลงไปมั่งอะไรเงี้ย เผื่อว่า มันจะได้ ให้เปลี่ยนหนักให้เป็นเบานะคะ ก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะคุณย่าก็เอาธรรมะมาฝากค่ะทำแล้วชีวิตมันก็สุขขึ้น คุณย่าทำแบบนี้แล้วชีวิต มันดูมีความสุขขึ้นมันมีความสุขในใจขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดเราไปดิ้นไปเล่าร้อนอยู่กับปัญหาไปกับอะไรเงี้ย มันทำให้เรา ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะไม่มีประโยชน์กับชีวิตเรานะคะ ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะก็หวังว่าทุกคนคงจะมีสติในการใช้ชีวิตค่ะก็สู้ๆต่อไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะสู้ๆค่ะสู้ๆ